อืม เลือดต่างนู้ นี่ครับ เจ้าของสวนซื้อมา น้ำแข็ง น้ำโค้ก ก็มีข้าวอีกนะแต่ว่าผมกินข้าวแล้วนะครับข้าว ผมให้แม่ซื้อมาแล้วด้วยแล้วก็ ตอนนี้แม่ก็กลับบ้านนะพารถมอเตอร์ไซค์ผมกลับแล้วก็พ่อมานะครับมากับพ่อแล้วก็ แล้วก็ข้าวแม่ซื้อมาให้แล้วหนึ่งกล่องนะเป็นข้าวผัดพริกนั่นนั่นนี่ในกล่องอยู่นะ แล้วก็ เจ้าของสวนซื้อมาเป็นข้าว เหมือนข้าวมันไก่เมื่อกี้แล้วก็ผมให้พ่อกินนะเนาะ โอ้ยตัดก็รูดจัง ตัดรูดอย่างนี้ เดี๋ยวผมพา ดู เปล่า นี่ครับ ผมตัด ก็ที่มันไม่ค่อยเสมอด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> ที่ก็แคบนะครับอ่าอ้อยนี่ก็วินไว้นะครับ อืมนะ อ่าด้านหลังนู้นเปียกนะครับนี่ด้านหลังนู้นก็ วินไว้เหมือนกันนะครับเปียก คือน่าจะไม่ได้ตัดปินได้นะครับก็น่าจะแบบว่าคิดได้หมองไปเลยนะ สักประมาณเท่าไหร่ พันห้าถึงสองพันครับ ใส่น้ำมันก็น้ำมันวันนี้ก็หกร้อยเลยครับไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพามาดู มีแมคโครด้วยแมคโคร เห็นไหมแมคโคร มันแมคโครเดี๋ยวเจ็บเครื่องอ่าแมคโคร <coughs> นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็ตัด ดู เรียบเนียนสวยงามครับ ผมว่าจะเดิน อ่า ถ่าย ให้ชมตอนพ่อตัดนะครับ ก็ไม่ทันนะครับ <laughs> ดูแกไป ได้ยินเสียงไหม นี่ครับนี่ก็ นี่ก็เปียกนะครับแต่ว่าเปียกไม่มากนะครับดู เห็นเป็นรอยล้อเลยเห็นไหม นี่ครับ ดูครับเห็นเป็นรอยล้อเลย เอ้าเลย ดูครับ ดู ตีนจิ้มยังเป็นรอยอ่ะ คิดเอา นี่ครับ <coughs> เนื้อที่ประมาณสี่ไร่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัด ติดหรือเปล่า น่าจะไม่ติด เนื้อที่ประมาณ สี่ไร่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดสวนยางหลังบ้านเขาอีกนะบ้านเขาอยู่ ตรงนู้นครับ ไกลไป ประมาณอีกหนึ่งกิโล ตัดแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย เหลือแค่เคลียร์ข้างๆแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์แบบ ที่ <coughs> ร่องอ้อยเนี่ยนะครับ มันก็ปลูกติดร่องอ้อยเกินครับ แล้วมันมันตัดยาก ด้านนู้นด้วยนะ ปลูกติดต้นร่องอ้อย ต้น ต้นปาล์ม เออร่องอ้อยปลูกติด ปลูกติดปาล์มเกิน เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ดูตอนตัดต้นยางดีกว่า นี่ครับแต่คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขี้เกียจเดินมันร้อนนะ ก็จะเดินนะ โอเค แล้วก็ถ่ายให้ดูอีกว่า ร้อน